สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงชื่อเพลงว่าอะไรครับ
ชื่อเพลงว่ามาเด้อฮักแท้นะครับ
มาเดิน
เป็นสาวยั่ว
ดาวดาวยั่ว
เป็นสีกาใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นสีกา
ดาวยั่ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงชื่อเพลงว่าอะไรครับ
ชื่อเพลงว่ามาเด้อฮักแท้นะครับ
มาเดินฮักแท้เนาะเป็นซิงเกิลของของท็อฟฟี่เอง
ครับ
เอ่ออันนี้เป็นเพลงที่แบบว่าเอ่อซิงเกิลเดี่ยวหลังจากที่แบบห่างหายไปนานมากใช่ไหม
ใช่ครับก็เกือบจะปีหนึ่งนั่นแหละครับผม
เออเพลงก่อนหน้านี่คือเพลงอะไร
<laughs> เพลงก่อนหน้านี่จะเป็นเพลงอ่ากับเราพอทนกับพ้นพอแล้วนะครับ
เออช่างช่างทำผมทำได้นะครับทำทำต่อไปไปยืนทำเลยไม่เป็นไรเขาสัมภาษณ์นิดหน่อย <laughs> ไม่ต้องเขินนะครับทำเออแค่ได้จับหัวศิลปินก็ดูเกรงๆเนาะวันนี้อ่ะก็คือ วันนี้เรา กำลังจะเริ่มถ่ายฉากแรกเนาะรับบทเป็นเป็นอะไรครับวันนี้
เป็นหนุ่มโรงงานครับ
หนุ่มโรงงาน พอจะเล่า story คร่าวๆให้ฟังได้ไหมว่าแบบเนื้อเรื่องราวของเพลงนี้มันเป็นยังไง
เป็นคนที่มาเห็นเราเราไปเราไปทำงานมาใช่ไหมครับก็คือ เรามาเจอแฟน อยู่ในห้องจะมาหาแฟนก็คือ เราไปเห็นแฟนกับไปอยู่กับอีกคนหนึ่งนะครับผมก็คือเพลงนี้มันจะเป็นเพลงที่
อืม
อกหักนะครับผมเป็นเพลงอกหักเป็นเพลงเศร้านะครับ
ก็คือมาเดอร์ฮักแทนนี่ใครว่ารักใครก็ไม่สมหวังใช่ไหม
ใช่รักใครก็ไม่สมหวังนะครับ
อืม
ก็ฝากทุกคนติดตามเพลงใหม่ของฟี่ด้วยนะครับผมชื่อเพลงว่ามาเด้อฮักแท้นะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีครับน้องปาล์ม
สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้ก็มีโอกาสได้มาเล่น เอ็ม วี ให้น้องทอฟฟี่เนาะ
ใช่ครับ
รู้สึกไงบ้างครับวันนี้
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับ แต่ก็ดีใจด้วยครับที่มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งของ เอ็ม วี เพลงนี้ครับ
อ่าก็รอติดตามเนาะว่าจะออกมาเป็นยังไงเนาะ
ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
โอเคครับ โอเคครับแต่ว่าเล่นช้าไปนิดนึง
โอ้ยแกบอก
โอ้ย นี่เลย คือกดกดปากลงนี่เลย
แล้ว ไอ ไอไอปาล์มนั่งยังไงวะเนี่ย
เออนี่ก็ก็ก็พร้อมแลนน่ะคือเป็น
โอ้นั่งสิ
feel แบบกำลังสิพร้อมแลนแล้วอ่ะ
แล้วผมมาเข้ายังไง
พอมากอะนั่นเลย
ปึ๊บ
เออ
นี่เหรอ
ตีลงไปเลยก็ได้
ตีลงไปก่อนปั๊บ
นางเอกอะนางเอก acting แบบทำหน้ากี้จังสิแต่ว่าไม่ต้องออกเสียงอะไรเพราะมันไม่มีเสียงมันก็สิเป็นเพลงไปเท่ากับแบบทางนี้ซ้อมเด้อไม่ต้องอย่าอย่าฝ่าจริงเอาแค่ blocking ก่อนพร้อมห้าสี่สามสอง action ปึ๊บปึ๊บเข้ามาปึ๊บ ปึ๊บเบียงเออ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ยังมึงมึงเห็นสิก็ บอกไปเลยก็ได้มึงเห็นสิก็เมียมึงเลยมึงมึงนี่เออครบแล้วดึงออกไป ปึ๊บสีหนาจังไงเนี่ยก่อนออกไปไปสีหนาแล้วเบิ้งสินะเฮ็ดให้มันดูแบบ
ครับ
เออใช้เสียงด้วยเลยก็ได้สามสองมา แล้วก็เป็นที่แบบ เหมือนเหมือน
ตอนเงาเรารู้กันนะ
เหมือนคิด เออเหมือนแบบว่ามากูหรือเปล่าประมาณนี้
เกี่ยวบ่ ว่ามันสุกบ่
แล้วก็ยิ้มให้เบาๆ
คิดเองเออเองมาก
โอเคพร้อมเด้อ
ลูกกัน
ได้ครับ
สิว่าลูก
ตอฟฟี่ยังเซ่เซ่เซ่มากหรอก
คนอีหยังมัน คนอีหยังมันหนามึนแต่มายืนถามผู้ชาย
เราไวโอ เราพ่อพ่อทอฟฟี่มากนี่ไวโอกับครัวแขนมาก ครัวแขนมากแล้วกัน จ้องตากันเสียปื้อกัน
ใส่ข้อก่อนใส่ข้อแล้วก็ค่อยพักกาแฟไปนอนลงอย่าของขึ้นเลย
ถ้ากันยางลงมานี่ ไหนลองซิ
เอาเอาเอาชาเขียวนมค่ะ
ขึ้น
วันนี้รับบทเป็นอะไรคะ
รับบทเป็นเตยค่ะ
เอาเอาปั่น
เป็นเตยอุ้ยเตยสวยจังเลย
เอาหวานกับหน่อย
วันนี้รับบทเป็นใครคะ
จอยค่ะ
จอยเป็นนางเอกหรือเพื่อนนางเอกคะ
เพื่อนนางเอกค่ะ
อ๋อใช่ไหม
ใช่ เรารับบทเป็นเพื่อนนางเอกนะคะวันนี้
ริยาพี่แอนฝากหยิบกิฟอยู่ในกระลังให้หน่อยกิฟดำ
แล้วคนนี้ รับบทเป็นอะไรนี่
วันนี้เป็นคอสตูมที่สวยที่สุดค่ะ
ต้องยกให้
สอง action
จอย
อิหยัง
นั่นพระบวชใหม่ติ คือบ่เคยเห็นหน้าจักเทื่อ
แม่นแล้วได้ยินข่าวว่าเพิ่นมาจากกรุงเทพเห็นว่าอกหักก็เลยได้หนีมาบวชตั่ว
อ๋อ
เป็นหยังถามเฮ็ดหยัง
บ่มีหยัง ก็นึกว่าพระวัดเนี่ยมีแค่สองรูป ก็เลยเตรียมกับข้าวมาใส่บาตรแค่สองชุด
บ่เป็นหยังดอกมื้อหน้าเราจั่งมาใส่บาตรกับเพิ่นใหม่ป่ะนู่นไปเตรียมกับข้าวถวายจังหันน่ะ
จอย
อิหยัง
นั่นพระบวชใหม่ติ คือบ่เคยเห็นหน้าจักเทื่อ
แม่นแล้วได้ยินข่าวว่ามาจากกรุงเทพเห็นว่าอกหักก็เลยได้หนีมาบวชตั่ว
อ๋อ
เป็นหยังถามเฮ็ดหยัง
บ่มีหยัง ก็นึกว่าพระวัดนี้มีแค่สองรูป ก็เลยเตรียมกับข้าวมาใส่บาตรแค่สองชุด
บ่เป็นหยังดอกมื้อหน้าเราจั่งมาใส่บาตรกับเพิ่นใหม่ป่ะนู่นไปเตรียมกับข้าวถวายจังหันน่ะ
ห้าสี่สามสองป่ะ เวลาซ้ายอีก สามสอง action ป่ะ มองตอนแรกอ่ะ ตอนที่เขาไหว้แล้วปุ๊บเขามองเราตอนแรกก็ยิ้มให้นิดหน่อย ยิ้มให้ แต่ว่า ก็เหมือนไม่ได้สนใจเขาก็จะยั่วเราต่อเราก็เริ่มกลัวเริ่มมองเรากลัวแล้วก็หันไปคิดคนเดียว
ไป
พร้อมนะ ห้าสี่สามสอง action ผิวที่งาม เออเห็นอยู่ โอ้ยผิวห้างยาก ตกลงนั่งลงแล้วหนาวเลยนะ
เอาเดิน
ให้ยืนขึ้นหลวงพี่ก็เอาผ้ามาให้ กับข้าวอีกทีเดี๋ยวเอาเอาแค่ตอนทานข้างหลัง อ๋อ เขาตกแต่งก่อน เดี๋ยวตามมา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงอะไรครับ
มาได้ฮักแท้นะครับผมเป็นเพลงใหม่ของ Toffee Thai Band นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
อ่าวันนี้ใครรับบทเป็นอะไรบ้างครับเดี๋ยวเริ่มจากหลวงพี่ก่อนก็ได้โอ้โหวันนี้
วันนี้รับบทเป็นหลวงพี่นะครับผม
อ่าทำไมถึงได้เป็นหลวงพี่ครับเรื่องราวมันเป็นประมาณไหน
ก็มันก็ต่อจากที่ อ่าผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่สมหวังกับความรักนะครับผมก็ อกหักมากก็เลยต้อง
ตัดสินใจมาบวช
หนีหนีมาบวชนะครับผม
อืม
ก็หันหันหันมาพึ่งทางธรรมนะเอาง่ายๆนะครับ
เออแต่พอมาเข้าทางธรรมแล้วก็มาเจอสาวสวยใช่ไหม
แม่นครับสาวสวย
วันนี้ character เป็นไงบ้างครับไหนเล่าให้ฟังสิ
รับบทเป็นเตยนะคะซึ่ง character นี้ไม่เคยเล่นมาก่อนเลย
อ่า
เป็นอีหยัง
เป็นสาวยั่ว
ดาวดาวยั่ว
เป็นสีกาใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นสีก
ดาวยั่ว
เป็นสีกาสาวดาวยั่ว
า ยั่วพระนะคะ
วันนี้ยากไหมครับบทนี้
ก็ถือว่าเล่นไม่เคยเล่นก็ถือว่ายากอยู่ค่ะแต่ก็ทำได้
อืม
รอติดตามนะคะ
แล้ว
ครับผมก็ฝากติดตามเพลงใหม่ของฟี่ด้วยนะครับผมชื่อเพลงว่ามาได้ฮักแท้นะครับผมเป็นเพลงที่
ฝากเลย
เหมาะสำหรับที่คนอกหักนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ผ่านเรื่องนี้มาแน่นอนนะครับผมก็ยังไงก็ฝากติดตามของ เพลงใหม่ของฟี่ด้วยนะครับผม
ครับติดตามได้ช่องทางไหนครับ
ค่ะ
ติดตามได้ที่ช่องทางอ่า YouTube Thai Band Entertainment แล้วก็ ทางแฟนเพจ Toffee Toffee Thai Band แล้วก็
อืม
ทางแฟนเพจผู้กำกับ Likit Ruangnong ครับผม
ครับผมเอ่อฝากวาร์ปหน่อยทั้งสองคน
ค่ะเลยาก็ฝากฝากติดตามเลยาด้วยนะคะ ฝากชมผลงานของเลยาก็มีมาให้ชมเรื่อยๆเลยนะคะ ก็ช่องทางการติดตามนะคะก็ ไอ จี ค่ะ R A Y Y A underscore หนึ่งหกค่ะ
อืม
ครับผมสำหรับพี่นะครับผมก็ติดตามได้ทางแฟนเพจท็อฟฟี่ท็อฟฟี่ไทแบนด์นะครับแล้วก็ ทางช่อง TikTok นะครับผมท็อฟฟี่นะครับผม T O F F Y นะครับ
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
มาเด้อฮักแท้แม่นเจ้าสิลอยหลุดไปอยู่ทางใดให้โง่คงมาสู่คิงอยู่น้ำเนื้อน้ำโตอย่าเอาโอเที่ยวทลาไปทางไม่หน้าผาเก่ายังขาดผู้คอยเจ้าจนล่าลอยคันพ่อฮักแท้คักคักสิเฮ็ดดีนำสู่อย่างให้สมประสงค์ความคิดเข้าข้างทอโชคชะตาสิฮักไผก็บ่มีค่า รู้ตนผู้บาดเจ็บได้ บ่